จะสร้างคอนเทนต์แต่ละทีก็ต้องให้น่าตื่นเต้นหน่อยใช่ไหมคะ โอเค เรามาดูว่าไพ่กองไหนนะคะ แฟนเก่ายังแอบหลงรักอยู่เลย แฟนเก่าแอบรักอยู่ มาลุ้นกันไหมคะว่ามีใครไหมว่าที่แฟนเก่ายังแอบรักเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วหลับตานึกถึงว่าใครกันนะ ที่จะมาแอบหลงรักฉัน แฟนเก่ายังแอบหลงรักฉันอยู่อีกหรอ โอเค เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะจำไว้ว่าเลือกกองไหนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่แม่โอ๋เล็กดูดวงนะคะ ดูดวงโอ๋เล็กนะคะ คนไหนนะคะที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมแชร์นะคะ ยิ่งแชร์เท่าไหร่นะคะ ยิ่งความรักยิ่งปังๆมาเลยนะคะ ยิ่งความรักการเงินการงานมาเลย ส่วนคนไหนได้ไพ่กองไหนนะคะ คอมเมนต์ให้แม่ตรงนี้ด้วย คอมเมนต์ให้แม่ตรงนี้ด้วย ส่วนคนไหนนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วแม่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่ด่วนมากๆเลยอะไม่ไหวแล้วอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่ด่วนอะโปรอยู่ที่หกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอกับแม่ค่ะเก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอกับแม่ โอเคอะรีบมาเฉลยกันเถอะก่อนที่จะหมดเวลาสามนาทีนะคะ ไอ้ว่าตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันจะมีสิบนาทีไหมวะ เอ้ามีแค่สามนาทีก็บ่นมากไม่ได้ มาดูกองที่หนึ่งค่ะ แฟนเก่ายังแอบหลงรักอยู่หรือเปล่าคะกองที่หนึ่งขอสามใบพอค่ะ เฮ้ยกองที่หนึ่งเว้ยตลกอะ แฟนเก่ายังแอบหลงรักอยู่เลยอะกองที่หนึ่งน่ารักเนาะกองที่หนึ่งแฟนเก่ายังแอบหลงรักอยู่เลยอะยังแอบคิดถึงอยู่เลยคืออะไร เดี๋ยวแม่หมอต้องเล่นบ้างแล้ว <laughs> กองที่สองค่ะแฟนเก่านะคะยังแอบหลงรักอยู่ไหมอุ้ยตายว่าไม่ได้นะคะต่อให้เขาไปทำอะไรมาวันวันว่างๆเขาก็ยังแอบคิดถึงเราอยู่นะเขายังแอบหลงรักเราอยู่เลยตัวเองดีใจอะมาดูกองที่สามดูว่าแฟนเก่านะขอสามใบยังแอบหลงรักเราอยู่ไหมอุ้ย เอาจริงถามว่าหลงรักไหมเขาก็คือพูดง่ายๆอ่ะเขาเองจริงๆก็ลืมๆเราไปแล้วนะเว้ยแต่ลึกๆในใจอ่ะเขายังไม่เคยลืมเราเว้ยลึกๆในใจอ่ะเขาก็ยังมีความรักกับเราก็ยังมีความแบบ นึกถึงอ่ะก็ยังรักอยู่บ้างนะก็คือพูดง่ายๆว่าสามกองนี้ก็น่ารักทุกกองแต่กองที่หนึ่งกับกองที่สองสุดจริงกองที่สามอ่ะจิตใต้สำนึกลึกๆเขาก็ยังรักเราอยู่ก็ยังดีใจเนาะอย่างน้อยเราก็ยังได้รู้ว่าเออแฟนเก่าที่เลิกกันไปเนาะอย่างน้อยมันก็เคยรักเราแล้วตอนนี้มันก็ยังคิดยังรู้สึกดีกับเราก็ยังรักเราอยู่ก็ดีใจกับทั้งสามกองนะคะคนไหนนะคะที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะจิ้มมาที่โปรไฟล์ตรงนี้เลยจิ้มมาที่โปรไฟล์ตรงนี้พอจิ้มเสร็จนะคะจิ้มมาที่โปรไฟล์ตรงนี้นะคะสองทีมันจะเข้าไปหน้าหน้าโปรไฟล์ของแม่หมอนะแล้วมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ข้างล่างนะคะแล้วเจอกันนะ